เอาแคนมานำเดินนางเด้อแม่สิล่ำให้สุมิตรว่าสั่น สุมิตรก็เลยดีใจเออนี่ล่ะขอให้เจ้าฟังว่าเจ้าสิเอาแคนแบบใด นี่แคนของแม่บานเย็นมันก็สิเป็นไร่น้อย ลองไปทางอุบล สิถือถือขี้เราดอก กินเขาแล้วมาล่ำให้ลูกให้หลานเด้อ ว่าสั่นสิบ่ให้เขาวัด <laughs> สาธุเด้อค่ะขอยกใส่กล่าวเหนือเกศเกษา องค์สัมมาพระบรมคู่นันอรหันต์พุทธเจ้าเอาอักษรก่อนแต้มใจ แท่นมาไล่ดอกไม้สักการวายระลึกหาสาธุเด้อนพคุณสูงเลิศล่าหาผู้ซ้ำบ่มีเห็นหาผู้เย็นบ่มีพ่านหาผู้ป่านบ่มีพอนวะหรคุณเก่าเอาพญาสมมาอานพระสัพพัญญุตญาณอภิวันขอกราบกลมปนมน้อมพึงมนู สาธุเด้อองค์เอกน้ำเอิญผู้หู เป็นคู่โลกชาวสวรรค์สาธุการพญาเพียรเปรียบถูกเทียนบูชาไต จงพองใสปัญญาแจงแย่งเห็นถ้ำคำสอนสังสติคองสนองยั่งหนุนพลังประโยชน์คน ผลตั้งสว่างเฮือง สาธุเด้อไหวพระธรรมนำซอยเปลืองข่วมเครื่องคุณจิตหุนหันโมหะอันธการง่ำหลีกส่วนดำสู่งามเกียงสมพร้อมเพียงเฮี้ยงกันคำดำเนินในวีในโฮมฝึกปฏิบัติอบรมวัดนิยมควรคาวายเฮี่ยมใจหน่อมนบขมาสาธุเด้อไหวบิดอนม่านดาคา อาจารย์สั่งคนปฐมลูกบังคมพระพรหมสอนแต่ไตค้อนตอนนอนหน่อยไออุ่นค่อยอ้อยคำลวนส่วนคำหวานตาลจาตอจิตเมกตากูหน้ากอพอแม่เฮียมคู่ผู้ตนกะม่นหวายบลายคุณสาธุเด้อหวายคู่บาอาจารย์คุณแต่บุญกอพ่อศึกษา ได้วิชาภาษาศิลปศาสตร์ซอยสิ้นหุงจินจาอุปชาอาจารย์ล้วนประมวลพรสอนดีไซ ขอทูลคาด้วยมาไล่สัก จากดวงใจหมายถอบทอน กะม่นวาย จากดวงใจหมายถอบทอนอักษรแต้มแต่งพญา สาธุเด้อผู้ขาสืบพระธรรมงามบลา ภาษาแห่งกวีศิลป์ จีลังยินอินทรีบุตรพิสูจน์น่านแมนการใหญ่ หาพันปายกายหาพันปายอย่าไล่ห่างทางสายกลางพ่อได้พานสืบบุญลำธรรมทานกุศลงานน่านบลาขยายหนาพุทธธรรม สาธุสาธุสาธุครูบาอาจารย์ครูอาจารย์ยัง อภิปูชยามินี่เป็นการไหว้อ่อย่อคู่ของมอลำของมลดีไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณบริเวณบ้าน แห่งนี้คันได้รู้ได้เห็นเราเทพเทวดาก็ดีปู่ย่าตาทวดที่ล่วงลับดับขันไป ยังเป็นเทพปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานขายมาบุญเอาท่านฝาก น้องมงคลอุทุมพันธ์ไปอยู่นำกันในภพภูมิที่ดีเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดี ก็ถือว่า เป็นการตายที่งดงาม เหมือนกับเตรียมพร้อมมาทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีหยังบังเอิญในชีวิตของแต่ละชีวิตที่เกิดขึ้น หูตัวเองว่าคือสิบ่รอดแต่บ่บอกผู้ใดฟัง แต่ว่าด่านในองค์ในเพิ่นสะกิดใจให้อยากหูอยากเห็นอยากมาหาพ่อหาแม่นั่นแหละเพิ่นว่าคู่ นั่นแหละเพิ่นว่าภูมิถ้ำภูมิของปู่ย่าตาทวดพยายามดึงให้มาอยู่ในอ้อม อ้อมกอดของแม่ให้มาเห็นหน้าแม่ให้ได้กราบได้ไหว้ให้มา งานของคุณตาคุณยายได้มารวมบุญรวมทานนี่แหละหลวงปู่ทองเพิ่นได้ดึงเขามาแล้ว อันเพิ่นที่ซอยซอยบ่ได้คนเฮามันถึงข้าวมันต้องไปแต่ว่าพยายามให้ไปได้ดีให้ไปได้งาม บ่ให้ได้ห่วงหลายกว่านี้ ล่าลูกล่าเต่าล่าเมียมาเพื่อจะมากราบพ่อกราบแม่มาหาพี่หาน้องตุ่มพี่ตุ่มน้องมาในงานพ่อใหญ่แหล่งานแม่ใหญ่บุญ เอื้อยก็เลยได้มีโอกาสได้มาซอยน้องต่อเนื่องกันไปบ่ให้เสียเวลาเวลานี่คือการตายที่สวยงามเพราะว่าน้องมีความเข้าใจแล้วว่าตัวเองน่ะปล่อยว่างหลาย ดูจากหน้าตาดูจากผิวพรรณการตายดูจาก หลายๆอย่างถึงเวลา ห้าสิบปีของเมืองมนุษย์เท่ากับหนึ่งมือของเทวดาบางสันน้องอาจสิมาจากภพภูมิของเทวดาลงมาเกิดสัวข้าว เนี่ยมาเกื้อหนุน อยู่ในท้องแม่แม่กับของนะเป็นคนที่มีศีลเสมอกันมีธรรมเสมอกันมีภูมิธรรมภูมิ ศีลเสมอกันได้มาเกิดเป็นลูกเป็นแม่กันมาเกื้อกูลมาฝากเนื้อเสือไขไว้น้องเขาหอมมาเพื่อจะต่อบุญบารมีเพิ่มไป ไปแล้วก็บ่ต้องห่วงเด้อลองไส้ลาเด้อโหเห็นแล้ววิญญาณเจ้าเห็นเมื่อทุกอย่างผู้ใดเฮ็ดอีหยังลูกหลาน อ่าหรือว่าน้องนุ่งหรือว่าเอื้อยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหยังเพิ่นฮู้หมดอยู่ในสายตาอยู่ในความ แห่งภาคภูมิใจ บ่มีผู้ใดถิ่ม มาก็ให้บุญนี่ให้น้องไปเกิดในภพภูมิที่ดีก็ตัด ตัดไปอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งกันเป็นเทพเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานก็ของให้อยู่ดีมีแห้ง คือพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นได้เฮ็ดไว้นั่นล่ะเดี๋ยวก็ไปพ้อกันเองอยู่ในภพภูมิแห่งอาจสิมีความสบายกว่านี้ก็ได้เนาะ มีใหญ่ขาวจะไว้จังใดเนี่ย เล่นโตนะหมอลำกินข้าวอยู่แม่นบ่ มาเด้อข่อยไหว้ครูไว้ถ่าเจ้าละเด้อ เพิ่นสิมาลำ แม่ใหญ่ขาวก็ดีอย่างอยู่เด้อเพราะว่าช่วงที่พ่อใหญ่แหล่ วันปีใหม่ที่ผ่านมาให้เราไปล่ำให้ ล่ำให้ฟัง ล่ำให้แม่ใหญ่บุญเอิ้นลูกเอิ้นเลื่อยมาเอาบุญนำ นะก็ถือว่า เพิ่นก็รับรู้มื้อนี้ ก้อนนั่นก็ยังสิมาใส่กับหลานกับของไล่ใส่ได้ทุกคนนั่นล่ะเรียกวิญญาณมาเอากองบุญ แล้วหมอลำเรียกได้บ่เรียกได้แต่ว่า สายสัมพันธ์แห่งความผูกพันญาติมิตร จะหนักแน่นกว่า การเว้าการเอิ่นการหยังเนี่ยมันสิดีกว่าแม่นสิเว้าบ่ออกมาเป็นก่อนล่ำเว้าซื่อๆกะมีความเชื่อมั่นมีความเชื่อถือสำหรับผู้ที่ไหว้ชนไป คันมื้อนี้ได้ยินเสียงล่ำแห้งสิดีใจหลายโอ้ยแม่ใหญ่ขาวเมื่อเอิ่นผู้ขาไปเอาบุญวสันนั่นแหละ ฐานเราอยู่นี่นางหย่องนางย่ออยู่ก็ยังหายมิดยีรีเมื่อบานไปหรอมะ ไปหับแม่ใหญ่ขาวมาในเด้อผู้ใดเกิดเลย ว่าเราอยู่ไกลเราอาจสิบ่ได้ยินเสียง เออฟังเด้อเจ้าเท่าแก่คุณสารไผสำนานทางธรรมไม่หำฮ้อนทางนี้ เกิดเป็นคนต้องอาศัยความดี ยังสิเป็นหลักแน่นแสนอนันต์พันธา ต้องรักษาศาสนาพระมหากษัตริย์รัฐธรรมนูญเที่ยงมั่นบ่หันปีนใส่พางให้คือดังศาสตร์สร้างรักษาแห่งงางงองค์รักษาเขางาจังสิเป็นไปได้ อุปมาไฟไต่รักษาแสงแจงซองกองรักษาขีพาสีหน้าจังสิเฮือง ว่าแต่ขอนฟาดเปลืองเสียงกองลั่นดังทบเอามือตบกระดังดังตะพ้นเขาลำต้องรักษาศีลธรรมวงตระกูลเฮาไว้เป็นคนไทย จังสิแม่น รักษาแดนด้านดาวหาห่วยหอมเขาศาสตร์ไทยเฮา จงรักษาตลอดเท่าจนหอดเอาวสานไผมาพานตีลบให้ซอยมือกันลำไผมาทำตีขาภาษาก่อนอ่อยใหญ่ แม่เอ๋ยพร้อมกันขับลูกไหลยาให้มันอยู่ข้างแดนดาวอ่าวไทยศาสตร์ของเฮาบอกไว้หมายถึงสื่อไทยแลนด์อยู่ในแดนแหลมน้องของกันเสมอนาฝูงคุณลุงคุณป่าทำเพี้ยนอุปถาความลำบากเกิดขึ้นรักษาไว้อย่าให้มีทำความดีว่านี่บ่มีสัวไปเป็นบ่เคยเห็นความดีสิสัวซ้ำลงได้ ศาสนาสอนไว้พระโคดมสี่เก้าฟังเด้อสาวพี่น้องสองข้างยาสะอึงพวกผู้ฟังยาได้มืดอึ้งตึงแน่นอึ้งตึงเต็มวงคงสิมีก่อนดีต่อเติมเสริมทายอธิบายหัวข้อพอให้คนหูเรื่อง เสียงแต่พ่ออ่อนอ่างวางข้อสั่งสอนศาสนาบ่แม่นของเดือดร้อนสอนแต่บอนทางดีพระโมนีโคดมเที่ยงธรรมจำมันไขคำพีสี่อ่านศาสนาเป็นหลักฐานของพระพุทธเจ้าเฮาเหลื่อมส่องใส พระมหากษัตริย์ตั้งขึ้นไว้เป็นยอดชั้นประมุขให้พากันถือนบเถิดทูลถ้วยไทยพากันบูชาไว้ เหนือหัวเอ้ยไต กระหม่อม ยกเป็นจอมขึ้นไว้กษัตริย์ไทยมิ่งเมืองประชากรให้พากันทราบเรื่องเสียงสนั่นบันบนผู้มีพ้นเป็นของควรให้เสิร์ชสู้เอาไว้พระมหากษัตริย์ไทยปกครองพวกภัยอุปมาคือดังแม่น้ำใหญ่อาศัยแม่น้ำน้อยไหลเข้าสู่วัง พระมหากษัตริย์ยกไว้เป็นที่ตั้งประธานลาดอันเซินไผสิเดินให้ตรงหลักดังทั้งมนุษย์ตั้งรักษาวังเวียงแก้วแหลมท้องนองพี่จัดเป็นทางพาคีให้สงบเรียบลอยคือดามดังกัน เพิ่นว่าคนสัวนั้นทำให้เกิดอลหนไผผู้จนปัญญาเยาคิดไปทางนั้นบางคนหัวคิดสั่นกังวลตั้งแต่หมูเป็นศัตรูเพื่อนบ้านอายบ่าโง่เขาได้ยินบ่เพิ่นเว้าข้าวศาสนาพุทธ นั่นทยักไปขุดคุมตันทางระวางเที่ยวแรงเศร้าพระสารีบุตรเดินเข้าโคจรบินทบาทตัดเอาน้ำเพาะไว้หวังให้เสื่อมสูญคนที่สองนั่นทะมานพไปขุดคุมตันทางระวางเที่ยวแรงเศร้า หวังให้พระโมคคัลลาเจ้าตกลงกับที่คิดเบิ่งนางจินจีหาว่าพุทธเจ้าเฮาเล่นเล่ามันมันไปหาเก้าตานว่ามีลูกสามเดือนเอาเสือกเคียนดึงมัดบักเต้าปุ๋งแขนทองมันจังโอยโอยห้อง ให้เศร้าเมืองได้แตกตื่นเนาะแม่เนอ เขาซากันวึนวึนเหนือไต่สู่ทางจังสันแล้วบ่มีผลเล่าอ่างดินเลยสูบเอาไป คนจันไล่อับปีสัวซ้ำอำจำไว้ อเวจีนรกบอนมันเนายังส่วนนั่นทะมานบนั่นก็คือกันโจมจุมป่าทะพี่ห่อห่มเอาซ้ำบ่ยัง นั้นทะยักกะบ่ยังดินเลยสูบเอาไปคนจันไล่อปีสัวซ้ำจำได้ประวัติไขมีเรื่องหลายตอนฮ้อนห้ามผิดของดำกะไว้ลงหม้อแผ่นแดงเพิ่นกะไว้พญาใหญ่เทวทัตไปยุยงทางตัวผู้บ่มีความรู้พญาอัศาสศัตรูเลยได้ฟังความหล่อเขามาสับพซอ เขาหล่อให้ข้าพอเลยระดับศาสตร์ซ้ำจำได้เล่ามา โมกขลาพุ่นหน้าโตแน่กองโจรเอาเกียนขนมารดาหอดกลางไพ่กวงทำเป็นโจรตีขามารดาพ่อแม่ตอนแถหัวขูดคิ้วข้องผ้าห่มเหลืองโจรห้าลอยจับมัดตีตวนพวกโจรส่วนกันหนีกะจังคืนมาได้คิดเบิ่งท่อละพี่ไทยเขาแหลมส้นพอกำมันก่อกะไว้สีน้ำใส่เมื่อลุ่นญาติพี่น้องอย่าเป็นอย่างฉันลำผิดของทำ กันหมดลดพระธรรมไขอ่างให้ผ้ากันทำสางว่างแผนเป็นไม้สีวิไล ขึ้นหน้า โอ้ยลุงป่า จังเจริญ จังเจริญ โอ้ยละนา นี่ละแม่เอ๋ยเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่แม่นแนวปันแจกบ่ฮ้อนแยกออกได้คือไม่ดอกผ้ากลาง เพิ่นว่าบุญบุญนี่เป็นดังดอกคือเงามันสิติดตามเฮาสุวรรณบ่มีเว้น ยามเฮาผ้ามันเล่นผ้ามันเต้นแล่นผ้ามันแอนฟอนคือเงานั่นกะแล่นตามเพิ่นว่าบุญบุญนี่ เป็นดังดอกคือเงา มันสิติดตามเฮาสู่วันบ่มีเว้นยามเฮาผ้ามันเล่นผ้ามันเต้นแล่นผ้ามันแอนปอนคือเงานั่นกะแล่นตาม เพิ่นว่าบุญบุญนี่ ขันแม่เอ๋ยขันอยากข้ามแม่น้ำโอคะสงสารไปสวรรค์นิรพานให้มันทำท่านไว้ เพิ่นว่าบุญบุญนี่คือขุมทองอันบักใหญ่ขโมยลักกะบ่ได้ ขันตายแล้ว กาแลนตามเอ้ยโอ้ยตายแล้วกาแลนตามโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอ ละนา